ปั้มที่ว่าข้าพเจ้าเคยดัดแปลงเนาะเมื่อก่อนที่มันแตกเนาะ ตอนนี้ก็เอามาติดตั้งเพิ่นเอามาติดตั้งเองแล้วเนาะแต่ว่ามาเบิ่งตรวจสอบเบิ่งเนาะ สภาพคือใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างเนาะ แต่วันนี้เราก็จะมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้เพิ่นนั่นเอง ใช้โซ่อย่างดีเลย
Quát cái ra kia Tuấn này để em rồi bỏ nó bơ.
กินให้เพิ่นนะเพราะว่ามันอยู่ไกลเลยเนาะทุกคนเนาะ อยู่ไกลเลย อยู่ไกลบ้านไกลหยังบ่มีคนมาส่งน้ำส่งหยังเนาะ มันจะมาเลี้ยงฟาร์มสัตว์เพิ่นอยู่นี่เนาะเลี้ยงแบะเลี้ยงหยัง โอเค เดี๋ยวเราจะมาติดตัวนี้ Steam ห้า เอส จาก Stiebel Eltron ประเทศเยอรมนี ยากยากยากที่อยู่นี่ ซอกคันว่าสิติดอยู่ในฮะมันต้องได้เอาท่ออันนี้เข้าไป เอาท่ออันนี้เข้าไป ฮะ
บ่ได้เลย
มันยังบ่ได้ มันบ่ได้แล้วมันเพแล้วที่นั่นน่ะ
เออ ได้แล้ว
บ่หรอก
Trước gì được mà sao?
แล้วนะวิธีแก้ไขก็
Ừ, à,
จบนะ
à chắc hôm qua đổ dây điện.
เครื่องทำน้ำ อุ่นโตชิบะ
Ừ.
มันจะมีไส้ไก่นี่สำคัญเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเข้าสู่เครื่องกรองน้ำเลย น้ำดำปีเลย เจ้าหมา หมาพันธุ์อะไรวะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง Pele วิธีการ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเบิ่งปั้มแต่งเนาะที่ว่าเคยดัดแปลงให้ลูกค้าไปก่อนๆนี้เนาะ
สภาพไดแต่ง ใช้งานปกติ
ปั๊มน้ำน้อยนี้ก็ใครที่ว่าได้เบิ่งคลิปของข้าพเจ้าก่อนๆนี้นะก็จะเห็นเนาะว่าปั๊มตัวนี้มันมีอาการแตกร้าวต่างๆเนาะข้าพเจ้าได้ดัดแปลงแล้วก็ใช้งานได้ตัวนี้ก็ได้มาเบิ่งเพิ่นเนาะ มาเบิ่งว่าใช้งานปกติดีหรือบ่เนาะ หรือว่าไผยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปดัดแปลงปั๊มน้ำตัวนี้ก็ไปเลื่อนเบิ่งคลิปคืนหลังได้เลยเนาะ หรือว่าจะขึ้นเบิ่งตามนี้เลย
ติดอยู่ใส่ตัวนั้นอยู่พุ่นเอา ลูกลอยไฟฟ้าติดเองอีกเรียบร้อย <laughs>
โอ้อ่ะกวนนึกกันไหนมันมัน
ฮะ
บ่ได้เลย
มันยังบ่ได้ มันบ่ได้แล้วมันเพแล้วที่นั่นน่ะ
Phê rồi.
อืม ใช้โซ่อย่างดีเลย
Hót cái rác kia Tuấn này để rồi bỏ nó bâu. Cái nào nhựa thì để gọn vào xong mà cái rác này hót tất cút ruộng.
น้ำบาดาลวะ
โดย
มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำเนาะ ยี่ห้อของ ซีเบลเนาะนี่สตรีม ห้า เอส หลังจากมากวดสอบ ปั๊มน้ำที่เราดัดแปลงให้เพิ่นเนาะ วันนี้ก็สิมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำกินให้เพิ่นนะเพราะว่ามันอยู่ไกลเลยเนาะทุกคนเนาะ อยู่ไกลเลยอยู่ไกลบ้านไกลหยังบ่มีคนมาส่งน้ำลงหยังเนาะ มันจะมาเลี้ยงฟาร์มสัตว์เพิ่นอยู่นี่เนาะเลี้ยงแบะเลี้ยงหยัง โอเคเดี๋ยวเราจะมาติดตัวนี้ สตรีม ห้า เอส จากสตีเบลตันประเทศเยอรมนี อู้ยาก ยากยากยากที่อยู่นี่ ซอกคันว่าสิติดอยู่ในฮะมันต้องได้เอาท่อนี้เข้าไป เอาท่ออันนี้เข้าไป มันต้องได้เจาะท่อเข้าไปอีก มีท่ออยู่บ่เลยนี่
ก่อนสิไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำเนาะเราก็สิมาแปลงเครื่องทำน้ำอุ่นให้เพิ่นก่อนเนาะเป็นโตชิบาเนาะ
ตัวนี้ให้เพิ่น
เบิ่งจากอาการก็คือติดตั้งบ่ถูกเนาะนี่ประตูน้ำมันก็ต้องอยู่ทางด้านเข้าเนาะแต่ว่านี่เพิ่นมาติดใส่ทางด้านออกเนาะจะเป็น
น่าจะติดตัวนี้บ่ถึงเนาะ
ทางออกก็คือต้องเป็นฝักบัวอย่างเดียวเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เพิ่นซะตัวนี้ ก็คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของระบบไฟเนาะเห็นบ่ หน้าจอมันจะขึ้นว่า เป็น อี แอล ซี บี เนาะก็คือคิดว่าน่าจะเกิดการรั่วการช็อตกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเอา ครีมก่อน มันต้องติดแบบนี้ ประตูน้ำจึงอยู่ทางด้านเข้าพี่น้อง
Bị chảy nước này.
ด้านออกจะมีแต่ฝักบัว
Vòi vặn ra là cái nước lên nó chảy ui ngắt rồi.
ประมาณนี้
Vòi cóng ấy xem.
อาการก็คือ เนิร์ดลายมันสลับกันเนาะ เรามีแต่จะเปลี่ยน สลับเนิร์ดไปใส่ลายลายไปใส่เนิร์ด ก็น่าจะจบตัวนี้ เปลี่ยนแล้วเนาะ เปลี่ยนสายเนิร์ดกับลายแล้วแล้วก็ทางน้ำเข้าก็เปลี่ยนแล้วเนาะ ประตูน้ำตัวรีน้ำมาใส่ทางเข้าแล้วทางออกก็เป็นฝักบัวเนาะ เดี๋ยวไปลองกัน
Đây, đây ạ.
นี่เนาะก็ถือว่าเรียบร้อย
Nhưng bị sao?
Đổi mỗi pha pha điện.
Máy bị sao?
Ừ.
Bị sao?
Thì đổi mỗi pha điện này.
Nhưng nó bị cái gì mà đổ điện? Không nóng
Ừ. Nóng mà.
เรียบร้อยเนาะ
Không nóng nóng hả?
น้ำก็อุ่นละ
Chứ không phải chất đất đúng không?
อุ่นละ
Trước gì được mà sao?
เรียบร้อยเนาะวิธีแก้ไขก็
Ừ, à,
จบเนาะ
à chắc hôm qua đổi chứ điện.
เครื่องทำน้ำ อุ่นโตชิบะ
Không điện nào. Ừ.
นอกมันสิง่ายนี่ครับว่าติดอยู่ ในต้อง ได้แล่นท่อ
Cứ lọt mà ra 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 ra
เข้าไปอีก
chị lắc.
แล่นท่อเข้าไปในอีกเด้
Đấy, có có cái này này.
มีวันละเอาท่อมา
Đường dây đi gọi.
กล้องจะเป็นยังไงก็จะเจาะตัวนี้เนาะทะลุออกไปฟากนั้นก็จะต่อท่อเข้ามาติดตั้งเครื่องกรองอยู่ใส่นี่เนาะใส่กล่องตัวแรกกับเข้าไปตัวที่สองคาร์บอนบล็อกตัวที่สามเอาติมก็อย่างเมนเบนสิบสามเข้าไปตัวสุดท้ายซิลเวอร์ซิลเวอร์แก๊กมิเนโรบอลสิบสามเข้าไปครบสี่ไส้ในห้าขั้นตอนเนาะอยู่ประมาณนี้หลังจากนั้นก็จะมาใส่กล่องทะลุฝาออกไปแล้วก็ที่สอดท่อตัวนี้ออกไปเลยนี่ก็สีประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นก็ที่โค้งมาเสียบก่อนนี่แล้วก็สตัดเนาะก๊อกต่ออย่างเรียบร้อยเนาะตัวนี้เขาจะต่อท่อออกมันจะมีไส้ไก่นี่สำคัญเลยตัวนี้ใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้น้ำซึมเนาะ อันแน่นๆเนาะ สำเร็จการต่อกก๊อก ที่แล้วก็จะต่อออกเครื่องเข้าเครื่องเนาะ สองแนวมันตัดกัน การตัดแล้วเนาะสายที่ว่าแถมมาก็จะยาวไปอยู่ประมาณสี่เมตรเนาะ แล้วเราก็จะใส่หัวเชื่อมตัวนี้เนาะใส่ไปแล้วก็เสียบไปสิ เสียบแบบนี้เนาะ หน้าตาก็สีประมาณนี้เลยเนาะ มีเนาะ วันที่ติดตั้งเนาะใส่กล่องจะได้เปลี่ยนวันที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราจะติดใส่เลย ก็ติดสำเร็จแล้วเนาะเขียนวันที่ใส่เนาะวันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่วะ สิบ สิบเจ็ด เดือนหกเนาะ อ่าประมาณแปดเดือนหาสิบสองเดือนจะได้เปลี่ยน แล้วก็ยังบ่พอเนาะตัวนี้เนาะเป็น แบตเตอรี่ เตือนเวลาเปลี่ยนใส่กล่องคือกัน มีตัวนี้ให้อีกติดไปนะติดมือกัน เรียบร้อยต่อทางด้านหลังก็จะประมาณนี้ เปิดตัวเนาะเปิดตัวนี้ก็จะ เข้าสู่เครื่องกรองน้ำเลย เบิ่งทางในเนาะ เปิดก๊อกตัวนี้ซะเนาะ เดี๋ยวไดมันสิแพ้แห้งไดซะเนาะ จากนั้นมันก็มา น้ำดำปีเลย
ก็ถือว่าสำเร็จในการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มเนาะรุ่น Stream ห้า เอส จาก Studio ตอนประเทศเยอรมัน ที่เห็นดำๆนี่ก็คือเป็นการล้างสารกรองนั่นเองเนาะ ก็บ่ต้องตกใจเนาะ เราจะปล่อยน้ำทิ้มไปประมาณสองคู่น้ำสี หรือว่ายี่สิบนาทีเนาะ นี่รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย.